แล้วว่าอันนี้เป็นเป็นแม่ของบอลเงินพี่น้องเอ้ย สายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขนเดอกล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังลาวล้กก็สบายดีพี่น้องอยู่พังไทยล้กก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนําทีติดตามรับชมซ่องของเมืองแต่งนะล้วก็ทักทายสบายดียมเช้าเช้าพี่น้องเอ้เมื่อนี้กะเม้องแต่งกะได้เมื่อบ้านบางเงินพี่น้องเอ้มีโอกาสได้เมื่อบ้านบางเงินนะเพราะว่าเมื่อวานี้เมืองแต่งว่างแน่กะเมื่อมดคอบโคดพี่น้องเอ้แต่เลยผู้เดียวรู้นะเลยน้องมดพี่น้องเอ้กะเมื่อเอายิ้วพี่น้องเมื่อเอายิ้วแล้วก็เมื่อจอบบองห้าแน่จอบแม่ กามีโอกาสได้มือได้พี่น้องเอ้ามือนีนกะตอนนี้กะแมงแตนก็ได้มือก่อนกานที่แมงแตนยัมือกะแมงแตนกะขอขอบคุณนะเอฟซีทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่องของแมงเต๋นนะแมงเต๋นก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเข้ามาเบิ่งแม่กัอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แมงแตนในพอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในตอนนี้กะแมงแตนได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยรอยยันมันสวยยามเด่นหอนนลยนะ เป็นท้องหน้าเข้าบ้านบ้านหนักกระปุกพี่น้องเอ้ยชานฮอดบ้านมึงเงินนะนะกางกะเป็นกลางหน้าน่เป็นกุ๊กกักุ๊กกพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะไม่นองแต่งกะได้เ้ามาบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนที่จะไปเอางิ้วกะเอามาเบื้องเงินเ้ามาบ้านมาจอบอันยานะจอบแม่มือเงินนะพี่น้องเอ้ยกะมีแมนเทินมือเงินตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นเทินเป็นเทินมือเงินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนพี่ เพราะว่าเพิ่นกาได้เอาแม่น้องเตนมากกาได้ประมาณสิบกว่าปีนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเออเผาปูดิถามปู่ก่อนพี่น้องเอ้ยฮะยาลูกนี่เผาปู่ยูโฮ่กูเป็นเต้เอออย่าปูอับบองอยาเผาปู่ยูโฮ่เลยอาจอรย์ยาเผาปู่ยูโฮ่อันนี้เป็นเป็นยาพี่น้องเอ้ยยายาที่ห้าปูเองนะยา,ยา อย่าปูอยู่โฮยู่หูไปแล้วนะเออเลยเจ้าเจ้ามัดอะบอกนะนะมัดอะจะดตาแดดบอกเออมัดอะอบเวนกระห้องมักแล้วแล้วกระมามาดิมัซอยบอกแล้มัดแล้วกรอบเวนีเอออาผ้าเบาซอยนะผ้าละไม่หูนะผ้าละเออก็ได้มีห้องซอยเฮิดมาเงินพี่น้องเอ้ยเป็นเฮิดมาเงินอยู่นะเป็นเฮิด เป็นเฮือนของพ่อของแม่บังเงินนะนะแต่ว่าบ้านเกิดของบังเงินเนาะกับแม่น้องเตนก็ได้ถ่ายเฮือนพี่น้องเบิงว่าไปเบิงหน้าตาแม่บังเงินว่ามันเป็นแบบเลิศนะคอยคอยกับเยอะพี่น้องเบิงนะเดี๋ยวแม่น้องเตนก็ได้ได้ถามเบิงหยาก่อนพี่น้องเอ้ยว่าแม่น้องเตนเอิญหยาเนาะเป็นอะไรแม่เป็นเอิญแม่เอิญหยาแล้วเอิญแม่คือเก่าเป็นอะไรดีแล้วบ่ดีละบ่อันนี้เป็นเป็นแม่ของบังเงินพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นพี่น้องแล้วเป็นญาติเดียวกันบ่ญาติเดียวกันนั่นแหละลูกเพื่อนนะน้าลูกเออลูกลูกน้าสาวลูกลูกน้าสาวว่าแม่ต้งแตนเออมันน้าสาวนะเพราะลูกอันน้องบังเงินพี่น้องเอ้ยลูกอันน้องสาวบังเงินนะนะการไม่ต้องแตนกาได้มาพี่น้องเอ้ยงฮงมาเท่านึงหลายปีสี่ห้าปีมาเท่านึงใะแม่ต้องแตนก็ไม่ได้มาดูพี่น้องเอ้ยว่าปีนี้นะแม่ต้องแตนได้มาสองเท้อหรือสามเท้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยปีนี้มาดูแน่สามเท่าว่า เธอที่สามก,ก็มาเอางิ้วพี่น้องเอ้ยมีโอกาสมาเอางิ้วกับแม่แต่งก็เลยได้มานะตอนนี้ก็เพีเดียวเอาหน้าเอนหน้ามาเงินน่ะนะเพราะว่าออกไปเอางิ้วอยู่หน้านะแล้วก็เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยหากินแล้วก็ เพมาเงินรถมาเงินขางแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้การเงินเพิ่นจอดจอดอันยจ่เ,าเาอาเอาเพิ่นอายพี่น้องพี่น้องเอเ้ยเอาไปเอาพี่น้องเพราะว่าผ่างเงินมาบ้านการเลยเพิ่นแว่นแว,ว่นนี่นะ ตอนนี้กกไม่นองแตงกะได้มาหอดหน้าแล้วเพี่องเอ้ยมาหอดหน้าบัเงินเน่นะตอนมีแถวนี้จิกจันกระหลายเนาะตอนนี้กบัเงินเพิ่อนกกได้ต่อยิวพี่นอนเอ้ยสบายดีทุกคนเงิมมมน,นมาบ้านมาบมังยิวอยู่หน้าพี่เพิ่นอีใจเพิ่นได้มาบ้านพีน่องเอ้ยคือพอเราอยู่บ้านแม่นองแตงกันกหลายปีแล้วนะเอาเอาเนือ้อเรื่อยเอาต่อยเอาบังเงิน พึ summer summer. ้นห่านอันนี้ก็เฮ yeah, ียน้องแตนเมนพี่น้องเอ้ยน้องใหม่เพิ่งได้ขึ้นอาวคนน่ะตกเด้อใหม่เด้อเพราะว่าเอามือยัดหมอญพี่น้องก็ยัดสนะนานหิ้วหิ้วหน้ามือเงินหลาโกกันนะเพราะว่าเหินไหมน้องแตนไม่มีวกกเดี่ยวก็เลยมีพ่อพี่น้องเอ้ยแม่งกับแตนแม่งกังแตนก็เลยมาขอน้ำเขา เขาปูเขาหยานะน้ำพันนี่สบ,บายดีปะลุงเลยลูกสบ,บายดีปะลุงมองเงินขึ้นห่านนะพี่น้องเอ้ยฮะ แต่พี e me, <hi> ่น้องอันนี้มาเงินหานลงมาพี an, ่น hmm. <the> <ương> ้องเอ้ยเพราะว่ามันสูงแล้วก็เลยหันให้มันต่ำเก็บเสื้อเป๋าแล้วก็ไปเถาะเสื้อลดพี่น้องเอ้ยลงมามาเก็บโซ่เองกันเก็บกระเป๋าพี่น้องเอ้ยเก็บแล้วไปชอา์เสื้อีก หอนอีแล้วนี่ก,นนกลูกกกเพ่เดียวเก็บยิ้วพี่น้องกอนบนี้กะพอมันกัเนี่ยาต่อยน,นะพออันมิดละ พอดีเก็บเขาเปล่าใช่เหเก็บเขาเป่าแล้วคือว่าเปล่าเขามาเอามาสองนูนพี่ดืกเก็บแล้วก็ะกะทอดเสือรดนะ ดเอาเต็มรถนี่พี่น้องเออเต็มรถนี่ก็พอเนอะเาะตกได้ละตอนนี้กะไม่ต้องแต่งกะได้เอางิ้วพ่อแล้วพี่น้องเอเงย้ยิ้วกะได้เครืบบออ่องรถนะกะได้บรรฮอนพอกะลายพองยังไม่มดนะเด่นฮอนพอกะลายตอนนี้กะตะเวนเทงแล้วเนะาะกะบึงเงินเพื่นกะได้ไปหาตึกป่าแล้วนะคุณนะกะไม่แต่งกะได้ไปหาตึกป่านะมึงเงินกันมึกะปลาเพาิปลาเพาิ ปลาพะมงงันปลาพุกพี่น้อ,อ้ยพอแด้มันหอนะแมงเต่ก็ได้เสกกระตานี่ปลาเข่งแม่ต้องแต่าใงเก็บปลาอยู่ถึงพี่น้อ,อ้ย พอมแมงเต้นไม่ได้ถือสวิงมาเนาะถ้ามแมงเต้นถือสวิงมาม้งะแมงเต้นช้อนกุ้งพี่น้องเอ้ยปลากะมีแต่ปลาเข่งกูมันมีปลาปล่อยนะมีแต่ปลาเข่งทั้งมันเลยแค่มันปลาเข่งเอาเมื่อชอดกินกับตำพุงพี่น้องเอ้ยอ โอ้ยปลาเข็งปีแต่ปลาเข็งร้อนๆเลยนเนอะเงินเพิ่งได้ปลาเนาะได้ปลาเพิม่มเ <c oughs> งินปลาคอเอิบสกต้าตอนนี้กะไม่ต้องแตนกะได้อันขึ้นอยู่ถิงก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแดดมันหอนนะเงินเพิ่งกะพิธาระยะตึกปลานะกะยังตึกอยู่กะแม่ต้งเต็ก็ขึ้นไปท่าเงินตะถิงกุล่ะกะตึกปลายากกะเพิ่งได้มือพี่น้อง,งเอ้ยเพราะว่ามือกะ ปาไก่ๆหนึ่งนะคอยถามมังเงินว่าอันเต่าพี่หลือมงเงินเนี่ยเต่ทาท่านว่ะเต่าท่านเพราะว่าเขาจะอนันน้องเคยพี่นะน้องเคยบังเงินนะผัหน้าสาวใดนีนะ่แหละจุดทาด่านพีออ่น้องเอ้ยเป็นเต่านี่ว่าเต่าโอ๊พไปน้องเอ้ยกองท่านจ้ะอันนี้ชงใสป่ปะมันเนะมาะมังเงินปะปะมันบ่อยนะ ก็ถามมงินป้ามันบอกในป้าที่เขาจุกท่านเอามาเพล้อถ้าไพา่ไพ่หมดละ่ะเขาจะเอาเท่าเขาจะเอาท่านเอานะเพราะว่าทานอยู่ในพี่น้องเอ้ยก็ถ้ามันหมดคักจะได้ประคอบวะนะเดี๋ยวเม้เงแตงก็ได้ไปท่าทเทลงก,ก็นีกัได้ถอนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เม้เงแตงก็ได้แย่งมอเทงแล้วพี่น้องเม้เงแตก็ได้เอาพักคาทา่าเงินก็พักคากะ หักกระโปงเนาะป้าเต๋อกำลังหย่อนน้อยๆอยู่เดี๋ยวแม่งเตอก็ได้เอาปลาค้ามือแกงพร้อมน้องแตงก็ได้มาเอาหนังมาเิค่ะแบบนี่ก็มาเอาหนังนี่นะ พอแดดมันบดนี่ะตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยพาลูกมาเอาประคานีตก็เด่นหงอนน้องพ่อเปนี่น้องเต็พี่น้องอยู่เอาประคาหากระปปรงเนาะ อันนี้กำลังอ่อนๆอ,อนยู่ะโอ้ยชุ่มคร้มชุ่มฉ่ำุนจะตกอ,อีกแล้วบเยเสร็จสร็เสอีกแล้วน่งแงเตนาไปเสื้อนะหากินไปหากินเมื่อำนำพี่น้องเออต่ทาะว่าเราม่หาก็ไม่ได้กินพี่นังข้าก็ต้องหาไปทั้เาเก็ต้องหานะเพราะว่านอกจกัด,ย,ดยู่ยี ตอนนี้กามืงอกนเพ่งกาได้ขึ้นมาแล้วตะตึกป่าแล้วพี่น้องค่อคอยกาเฮอพี่น้องเยมเบมบงว่าได้สักโตเนาะอันนี้เป็นพะขาแมงแต่านีหลายตเ,าาาเ,ยเยาาต่าพี่น้องเอ้พะขากะเดี๋ยวเยมมบงปลาก่อนป้าตัวใดปกปะโคโตพี่น้องพี่น้องตอนนี้กะแมงแต่กาได้มือก็พี่น้องเอ้กา ย่านเป็นลมเป็นฝนพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะเวลากะสองโมงเนาะกับเมื่อนี่กะห้าโมงพี่น้องเอ้ยจังหอดเทินนะกับมันไก่นะบ้านมืองนมือหาบ้านนาโถมไปหาบ้านเรีงยงเน่ยไก่เต้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยแม่งแต่งก็ได้มือกันเมื่อพอแม่งแต่งอยู่เพื่อนพวกเราวันนี้กะว่าเขากะกินเิ็กิดน,นี่น้อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะแไม่น้งแต่งก็ได้มอเทินแล้วพี่น้องเอ้ยน้องแต่งเพื่อกะหาล้างถ้วยล้างบ่งนะสบายดีป้าลุงแล้ววนะันน้องแต่ง หาลังโคยลังโบงพี่น้องไ้ลังแตงกะไม่ต้งแตงกะได้หายอยุ้กินก็บมันนี่กะเพราะว่าหากระมาหอดนะตอนนี้กะไม่ต้งแตงกะได้ค้างหม้อกับพี่น้องเลยเพราะว่าเก็ดปลากับพี่เธอซอสนะเพราะว่าไม่ต้งแตงได้ค้างหม้อเฮือดทันหอนก่อนเนาะน้ำหอนแล้วกะไม่ต้งแตงก็ได้เอาปลาซื้อนะเพราะว่าตอนนี้กะทธอแล้วซอเก็ดแล้วดอกเดี็กเสร็จพี่น้องก็เสร็จ ด้ยมืคิดต่ำแล้วล่ะน,น้องเอ้ยเพราะว่าวมืคิดเราต้องเสื่อหลายในพราะเขาแก่กป่าให้มันขาวนะฮะก็ให้มันสีเป็นเพชรไอ้ตเนีเ้ยตอนนี้แกะแมงแตงก็ได้คะง,งอคือกับน้องเอ้ยเพราะว่าอันจพอเอาน้ำหอมเรากับแมงแตงได้เสื่อป่านะพนเพราะว่าตอนนี้ก็ไปชอบเก็บป่าก็า่าเขาเยอะน้องเอ้ย ก็ะไรส่องกินแล้วแราพยายามเอ็แต่กระไรตัดกระไรหอมจุกไข่ไม่ออกเนาะเพราะว่ายิ่งน,นี้นะปลาขอนาะไข่เนาะปลาขอปลาเพกกื่อกระตาไมาไข่เพราะว่าเดินห้าเดินหกแล้ไม่ไข่ว้ายเสด็กแม่สิไข่ปล่าพี่เนาะ ป่าตัวมอกับพดพังๆพี่น้องเอ้ยแมงแตงก็ได้ตูดป่าลงก่อนนี่ตอนนี้กับน้องเต้นเพื่อนก็นได้ตัดพะขาพี่น้องเอ้ยแตัดเพราะว่าเยอะซื่อกันเก่งป่านะ ตอนนี้การน้องเต็นเพื่อก็ได้ตัดแล้วแล้วพี่น้องเอแมงเต็นก็ได้ล้างก็ล้างเยอะไปซื้อหม้อแล้วพี่นี่แกควางมอพูดถึงแล้วเนาะเอาเสื้อก่อนตอนนี้ก็แมงเต็นก็ไปขลุ่นก็เพื่อนหอมตุบตอดแมงเต็นมากมักมาควาขาพี่น้องเอ้ย มากินนะแซ่บนโน้พี่น้องเอ้ยอออตอนนี้กาซุกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่งก็ได้เฮาเงินปุ่งก่นเพราะว่าอันนี้มันลายเอาวงจองไม่ได้พี่น้องเอ้ยอืม và khâu đó. mà tà ban mà ngân là cả mấy, mấy khâu rồi nè các ơi Thầy bà ตอนนี้กะแกงผักคะซื้อปลาคอกะได้แล้วแล้วพี่น้องก็ไม่ได้ไม่กินข้าวแหลงน้ำเดือดได้อวกนี้กันนะไม่ได้พี่น้องไม่กินข้าวแหลงเ้อะรู้พี่น้อง,องข้าวแหลง กะตอนนี้กะพี่น้องแมงแตงกะได้กินเขาวยาเนาะกะแมงแตงกะคลิปนี้กะเอาซ้ำนี้เพื่อนคลิปหน้าพอกันไหมแมงแตงกะขอข้อมบข้อเจอได้หลายเนีอเพร่นไม่มีนั่ติดตามครับชมซองของแมงแตงตลอดมาเนาะแมงแตงกะขอขอบคุณหลายๆเพิ่เล่เข้ามาเบิรงแม่กะยี่กดติดตามก็แล้วก็แซมแมงแตงเนี่ยเพอะได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ย